สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ลงมาทง ลงมาสวนนะครับ มาให้อาหารปลาครับผม เบิ่งเพิ่นเห็นแตกลืมๆมา อึ๊บ สิหว่านแนวใดน้อถือกล้องนำ ครับ พู้นน่ะ เอ้ย บ่ได้มาให้ทุกมื้อนะครับ หลายหลายมื้อจั่งมาให้เทื่อหนึ่ง บ่ค่อยได้ลงมานะครับ บ่หลายตัวปานใดนะครับ พู้นน่ะ เอ้า น้ำล้นแล้ว มาหดสวนนำนะครับ น้ำมันไหลเข้าอย่างเดียวมันบ่ได้ปล่อยออก เพราะว่าเพิ่นก็ปล่อยออกทางพู้นนะครับ ปลาปึงเอามาลงสามตัว จักสิยังบ่ยังนะครับ ปลานิลก็รุ่นนี้ รุ่นส่ำฝ่ามือ มีแหน่อยู่นะครับ น่ะ ถ้าแม่นได้ลงมาคุมื้อก็สิใหญ่เร็วกว่านี้อยู่ดอกครับ บ่ค่อยได้ลงมานะครับ ลางเทื่อก็สองสามมื้อจั่งลงมาเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ปลาดุกเพิ่นสิอยู่ในมุมนี้นะครับ นั่นขึ้นพุ่นเด้ ขึ้นมาแล้ว เพิ่นตื่น พุ่นปลาค่อ ปลาค่อก็กินนะครับ หัวอาหาร ปลานิลปลาไนนะครับ น้ำก็เริ่ม บกลงเรื่อยๆนะครับ เริ่มเห็น ร่องกลางแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นสระเดียวนะครับ ขุดเพิ่มอีกนะครับ ก็เลยมีขั้นกลาง พู้นนะปลาดุก เป็นปลาดุกนานะครับ บ่แม่นปลาดุกเอามาปล่อย เองนะครับ มาอยู่เองนะครับ พู้นน่ะ บ่ย้านบ่ตื่นคนเลยเดะพี่น้อง หว่านให้นำข้างไปนะครับ พู้นน่ะ ตัวน้อยน้อยนี่เต้นแรงขนาดปลาข่อ พู้นน่ะ ปลานิลปลาไน ปลาข่อส่วนมากก็สิขึ้นแต่มุมนี้นะครับ นี่มันเป็นถ้ำ ถ้ำทางใต้นะครับ ลงมานาก็ มาหดสวนนะครับ หดสวนก็พอได้ ลงมาให้อาหารปลานำนะครับ พู้นน่ะ เดี๋ยวบัดสิเมือจั่งสิมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วปลาดุก นั่นปลาข่อ เริ่มอิ่มแล้วครับ จากน้ำใสๆนะครับ พอแต่เอาปลามาลง ก็เริ่มขุ่นเข้าขุ่นเข้า พู้นน่ะปลาข่อ อู้ย นำสวบอันปลาซิว บู๊ย ปลาปึงนี่น่าจะยังนะครับ เพราะว่าบ่เห็นมันลอยขึ้นนะครับ บ่เห็นมันฟู บ่เห็นมันตาย ถ้าแม่นตายเพิ่นก็สิฟูขึ้นลอย ก็สิจมน้ำ จมน้ำแล้วก็ลอยขึ้นคือเก่านะครับ นำขอบนี่ก็พังลงเบิดนะครับ เป็นแผ่นหินแค่หน่อยเดียวนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆ ไม้ไผ่ก็ลอยมาอยู่ฝั่งเดียวเบิด หัวปลาข่อ ปลาอยู่ใต้ถ้ำนี่ก็หลายนะครับ คลิปนี้ก็มาให้อาหารปลาครับ มาให้อาหารปลา ลงมานาเฮ็ดเวียกนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิอยู่ในสวนนะครับ เป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ